หลายคนอาจจะมองนะครับว่าการเกษียณเนี่ยมันก็คือการสิ้นสุดภาระหน้าที่ต่างๆ แล้ว แต่เคยคิดไหมครับว่า ถ้ามันคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ล่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงแนวคิดที่ว่า การเป็นพลเมืองเนี่ยมันคือการเรียนรู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด โดยเฉพาะเมื่อเรามีทั้งเวลา และประสบการณ์ชีวิตที่พร้อมจะแบ่งปัน เอ๊ะมันก็น่าคิดนะครับ พอเราไม่ต้องถูกจำกัดด้วยตารางการทำงานอีกต่อไปแล้วเนี่ย พลังงานและประสบการณ์ที่สั่งสมมาทั้งชีวิต จะเอาไปใช้อะไรให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดได้บ้าง และบทบาทการเป็นพลเมืองของเราล่ะครับ มันจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหน แต่เชื่อไหมครับว่าคำตอบของคำถามนี้อาจจะไม่ต้องไปค้นหาด้วยตัวเองคนเดียวเสมอไป เพราะมันอาจจะอยู่ในสถาบันรูปแบบใหม่ที่เรียกว่าโรงเรียนพลเมืองครับ ซึ่งนี่เป็นแนวคิดที่จะเปลี่ยนมุมมองของเราต่อการเรียนรู้หลังวัยทำงานไปเลย จริง ๆ แล้วหัวใจหลักของแนวคิดนี้ก็มาจากสถาบันพระปกเกล้าครับ ที่ได้ก่อตั้งเครือข่ายโรงเรียนพลเมืองขึ้นมาทั่วประเทศเลย เป้าหมายเนี่ยไม่ใช่แค่ให้ความรู้เรื่องประชาธิปไตยนะครับ แต่คือการสร้างเครื่องมือให้ประชาชนสามารถเข้าไปมีส่วนร่วม และก็สร้างการเปลี่ยนแปลงได้จริง ๆ แล้วเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับว่าไอเดียนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องในกระดาษ เราจะลองไปดูกรณีจริงกันที่จังหวัดเชียงรายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่นั่นมีโรงเรียนพลเมืองแห่งหนึ่งได้เปิดประตูต้อนรับนักเรียนรุ่นแรก และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ เวลาเราพูดถึงสถาบันอะไรแบบนี้เนี่ยครับ สิ่งสำคัญที่สุดมันอาจจะไม่ใช่ตัวตึกหรือหลักสูตรหรอกครับ แต่คือชีวิตของผู้คนที่ได้เข้าไปเรียนรู้ต่างหาก เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวนี้ผ่านมุมมองของนักเรียนคนหนึ่งกัน นี่คือคุณจิราพันธ์คงไทยครับ ท่านเป็นทั้งครูที่ทุ่มเทมาตลอดชีวิต เป็นข้าราชการเกษียณ และในวันนี้ท่านได้สวมอีกบทบาทหนึ่ง นั่นก็คือการเป็นนักเรียนคนใหม่ของโรงเรียนพลเมือง เส้นทางของคุณจิรพันธ์เนี่ยโอ้โห ยาวนานมากครับ ท่านเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด อุทิศชีวิตให้กับการสร้างคนมาหลายสิบปีเลยทีเดียว ซึ่งประสบการณ์ทั้งหมดนี้ไม่ได้หายไปไหนนะครับ แต่มันกำลังจะกลายเป็นรากฐานที่แข็งแกร่งมากๆสำหรับการเรียนรู้บทใหม่ในฐานะพลเมือง ผมว่าภาพนี้มันสรุปการเดินทางของท่านได้ดีมากๆเลยนะครับ จากจุดสูงสุดในอาชีพครูที่เต็มไปด้วยเกียรติยศ สู่การกลับมาเป็นผู้เรียนอีกครั้ง มันคือการเปลี่ยนผ่านที่แสดงให้เราเห็นชัดๆ เลยว่า การเรียนรู้เนี่ยมันไม่มีวันสิ้นสุดจริง ๆ แล้วในห้องเรียนของโรงเรียนพลเมืองเนี่ยเขาเรียนอะไรกันบ้าง ผู้เรียนอย่างคุณจิราพันธ์ได้เรียนรู้อะไรจากที่นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า หลักสูตรของที่นี่มีหน้าตาเป็นยังไง หนึ่งในบทเรียนที่ผมว่าน่าทึ่งมากก็คือการย้อนรอยประวัติศาสตร์ รัฐธรรมนูญของไทยเรานี่แหละครับ คือแค่เห็นตัวเลข ยี่สิบ ฉบับนี้ก็อึ้งแล้วใช่ไหมครับ แต่มันไม่ใช่แค่ตัวเลขเฉยๆนะครับ แต่มันคือภาพสะท้อนเลยว่าการเมืองบ้านเรามีความเปลี่ยนแปลงและความเปราะบางยังไง ซึ่งพลเมืองทุกคนจำเป็นต้องเข้าใจ เพื่อที่เราจะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง แล้วนอกจากเรื่องใหญ่ ๆ ระดับประเทศแล้วเนี่ย หลักสูตรเขาก็ใส่ใจเรื่องใกล้ตัวมากๆ ที่เอาไปใช้ได้จริง อย่างเช่น การทำความเข้าใจสิทธิต่างๆ ของผู้สูงอายุ ตั้งแต่เรื่องสุขภาพ การเงิน ไปจนถึงการเข้าถึงความช่วยเหลือทางกฎหมาย คือเป็นความรู้ที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตได้โดยตรงเลย และนี่แหละครับ น่าจะเป็นหัวใจสำคัญที่สุดเลย โรงเรียนไม่ได้ให้แค่ความรู้นะครับ แต่ให้เครื่องมือในการสร้างการเปลี่ยนแปลงด้วย นี่คือกระบวนการ ห้า ขั้นตอนที่จะเปลี่ยนเราจากผู้สังเกตการณ์ให้กลายเป็นผู้ลงมือทำตั้งแต่การหาปัญหาไปจนถึงการประเมินผลลัพธ์เลย พอเราเอาบทเรียนทั้งหมดนี้ กลับมามองที่เรื่องราวของคุณจิรพันธ์อีกครั้ง เราจะเห็นภาพที่สมบูรณ์ขึ้นเลยครับว่า การเรียนรู้เนี่ยมันหล่อหลอมมุมมอง แล้วก็เป้าหมายใหม่ของท่านได้อย่างไง แล้วทั้งหมดที่เรียนมา มันก็ถูกรวบรวมเอาไว้ในแฟ้มสะสมผลงานเล่มนี้แหละครับ นี่ไม่ใช่แค่รายงานส่งท้ายหลักสูตรนะครับ แต่มันคือเหมือนบทประกาศถึงเป้าหมายใหม่ และเป็นคำมั่นสัญญาว่าจะยังคงเป็นพลเมืองที่สร้างประโยชน์ต่อไปแบบไม่หยุดยั้ง คำพูดของคุณจิรพันธ์เองจากคำนำเนี่ย ผมว่ามันบอกทุกอย่างเลย ท่านหวังว่าสิ่งที่ท่านได้เรียนรู้มาทั้งหมด จะกลายเป็นประโยชน์ เพื่อส่งต่อความรู้และประสบการณ์ให้กับคนอื่นๆต่อไป นี่แหละครับ คือจิตวิญญาณของการเรียนรู้ที่ไม่ใช่เพื่อตัวเอง แต่เพื่อสังคมจริง ๆ เรื่องราวทั้งหมดนี้มันเลยบอกเราชัดเจนเลยครับว่าการศึกษามันไม่มีวันหมดอายุจริง ๆ และความเป็นพลเมืองก็ไม่ใช่สถานะที่ได้มาแล้วจบไป แต่มันคือทักษะที่เราต้องเรียนรู้ ต้องฝึกฝน และต้องลงมือทำไปตลอดทั้งชีวิต เรื่องราวของคุณจิราพันธ์ก็เลยทิ้งคำถามไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า แล้วการเดินทางเพื่อการเรียนรู้ในบทต่อไปของชีวิตแต่ละคนนั้น จะเป็นเรื่องอะไรได้บ้าง ขอบคุณที่ติดตามครับ